คลิปนี้ก็ทำ ผัดหมี่ ผัดหมี่ฉบับ ชาวชาวสวนยางนะจ๊ะ เพื่อนๆจะทำแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้คอยรอชมจ้ะ ก็มีเส้นหมี่ ก็นี่ก็กระเทียมหัวหอม พริกแห้งตำจ้ะ ตำหรือบดก็ได้แต่น่าจะตำมากกว่านะจ๊ะ แล้วก็ มีไข่ฝอยไข่หั่นฝอยน้ำมะขาม ต้นหอมผักชีหั่น กะหล่ำปีเรามีอะไรเราใช้นั่นจ้ะ และเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลชูรสน้ำปลา เท่านั้นจ้ะ เดี๋ยวสักครู่จะทำให้ดูต่อไปนะจ๊ะ รอสักแป๊บจ้ะ ใส่น้ำมันเลยจ้ะ ธรรมดาบางคนเขามีมะพร้าวมากๆเขาจะใส่มะพร้าวนะแต่นี่ว่าเอาแบบไม่ต้องใช้มะพร้าวใช้น้ำมันเลย ก็ได้เหมือนกันใช้ได้ทั้งสองอย่างไม่ผิดกฎหมายจ้ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง นี่จ้ะ ตำจ้ะละเอียดแล้วจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าแม่ครัวมือหนัก เพราะแม่ครัวเป็นคนตัดยางทำสวนมือจะเบาไม่ได้จ้ะ ผัดไปให้หอม ผัดให้หอมนะจ๊ะ แม่ครัวจะทำอะไรแบบบ้านๆแต่ทำแล้วมันก็จะดูดีทานได้ ไม่ถึงกับ ไม่ได้ทานได้จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำส้มมะขามลงไปเลยเทจ้ะ อาจจะมีเม็ดร่วงไปบ้างก็ธรรมดาอร่อยดี ใครได้เม็ดมะขามถือว่าโชคดีจ้ะ เป็นคนมีบุญวาสนาได้เม็ดมะขามเพราะจะหล่นลงไปน้อยมาก เต้าเจี้ยวจ้ะนี่จ้ะ เราจะใส่นิดหน่อยเอาความหอมจากถั่ว ถั่วอะไรถั่วถั่วเหลืองถั่วเน่าไม่รู้ ต้องทำตามแม่สอน ใส่ซอสภูเขาทองนิดนึง ช่วงนี้เราต้องผสมหลายๆอย่าง เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงผสมของ การผัดหมี่ น้ำตาลจ้ะ สามช้อน สามช้อนครึ่ง ผงชูรสเทเหมือนเคยจ้ะนิดนึง เพื่อความสะดวกของแม่บ้าน รอสักครู่จ้ะ เดือดแล้วนะจ๊ะ ชิมรสเรียบร้อยแล้ว หวานเปรี้ยวเค็มตามหลัง เพราะผัดหมี่ บางคนจะชอบเปรี้ยวนำหน้าแต่ แม่ครัวชอบหวานแต่ก็ไม่ต้องหวานเยอะหวานกับเปรี้ยวนี่อย่าอยู่เค็มๆกัน ใส่เลยจ้ะเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้ นิ่มแล้ว คนจ้ะ เพราะว่าเราต้องชิมรสให้เรียบร้อยแล้วเราถึงค่อยค่อยเอาหมี่มาใส่ทีนี้เราก็จะคนต่อไปจนว่าเส้นหมี่สุกเรียบร้อยจ้ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าน้ำนี่จะแห้งเจ้าเส้นหมี่ก็จะ สุกพอดีนะจ๊ะ รอสักครู่จ้ะ หลังจากที่เราผัด มา ระยะหนึ่งก็ประมาณนี้จะแห้งแล้วจ้ะ นะ เราก็จะใส่ กะหล่ำปีเราหาได้กะหล่ำปีเราก็เอากะหล่ำปีจ้ะ ผัดต่อ นะ เราจะต้องผัดให้ผักกะหล่ำปีเข้าเข้ากับเส้นหมี่แล้วเราถึงจะใส่ต้นหอมผักชีตามลงไปนะ เราต้องคนให้เข้ากันก่อนจ้ะ คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เข้ากัน นะจ๊ะ นี่จ้ะผัดเส้นหมี่ ฉบับ คนบนเขา นะ เราอยู่บนนี้เราก็ต้อง รู้จัก อยู่รู้จักกินแบบนี้จ้ะ ย้ายเหมือนในเมืองมีของพร้อม ไม่ได้ นะจ๊ะ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ